สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมาต้มจืดนะคะ ต้มจืดหมูไก่นะคะ สับปะรดนะคะ รสอร่อยเลยค่ะ ต้มจืดนะคะ หมูไก่สับปะรดนะคะค่ะอันนี้คือสับปะรดไปตลาดมานะคะ ก็ได้สับปะรดมา1ใบนะคะ ประมาณสัก20 บาทนะคะ ก็มีเนื้อไก่เราจะใส่เนื้อไก่กับเนื้อหมูนะคะ ที่เห็นนี่นะคะสองอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหม้อมาตั้งเพราะว่าเราก็ ทุบกระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสไปเรียบร้อยแล้วนะ ในหม้อนะคะ เดี๋ยวมาชม กันได้เลยจ้ะเดี๋ยวเราจะเอาหม้อตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟ ก่อนค่ะ ตั้งไฟ เอาหม้อตั้งไฟไปเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็มี กระเทียมนะคะ เราใส่กระเทียม ใส่รสดีนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ แต่นี้วันนี้เราจะใส่น้ำปลาเดี๋ยวเราจะ เปิดแก๊สกันก่อนเลยนะคะ เอาสับปะรดไปต้มก่อนนะคะ เอาความเปรี้ยวของเขาออกมาก่อนค่ะ ความเปรี้ยวของเขาออกมาก่อนนะคะ เราไปต้มเนี่ย ให้เขานิ่มนะคะให้ความเปรี้ยวของสับปะรดออกนะคะ แล้วเขาก็จะนุ่มนะ หั่นให้ชิ้นใหญ่ๆหน่อยจ้ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาไปเลยนะคะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลานะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายเหยาะไปนิดนึง ค่ะนี่เหยาะน้ำตาลทรายไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะประมาณ นี่ค่ะ แล้วปิดฝาให้น้ำเดือด แล้วก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ มาเลย นี่คือสับปะรดนะคะ สับปะรดนะคะ แล้วนี่ก็ ไก่เราไปต้ม ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้สุกจะได้ไม่เหม็นคาว ให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ชิมว่า น้ำ ที่เราปรุงไปเนี่ยมีรสชาติยังไง เราจะใส่พริกไทยไปหน่อยนะคะ มันจะมีวิตามินด้วยจ้ะ วิตามิน วันนี้ออกตลาดก็ไปซื้อสับปะรดมาอยากกินต้มจืดสับปะรดกับหมูไก่นะคะ ซื้อมาหนึ่งใบก็ใบไม่ใหญ่นะคะใบเล็กๆกลางๆนะคะ ก็ รสชาติดูว่า ไม่เปรี้ยวมากนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะคน เดี๋ยวเราจะเตรียมใส่นะคะ ไก่กับหมูนะคะ ยังไงก็ให้ดับคาวในการต้ม เนื้อไก่เนื้อหมูนะคะเพราะก็จะได้เปื่อยแล้วก็หอมๆนะไม่เหม็นคาวอย่าใส่แบบสดๆนะคะเพราะคาวของเขาจะออกในหม้อนี้มันจะเหม็น มันคือว่ากลิ่นคาวเขาจะออกค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนนะ ทำอาหารทานเองที่บ้านก็ดีนะไม่ต้องออกไปทานข้างนอกปลอดภัยมีอะไรที่ทำง่ายๆเราก็ทำไปจ้ะ และปลอดภัยด้วยนะ ช่วงนี้ก็ โควิดก็ระบาดเยอะเราต้องดูแลตัวเราเองนะคะ โอเคค่ะน้ำนี่เราพอเราใส่นะคะ เราจะใช้รสดีนะคะรสดี น้ำปลา นะคะแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ นี่แหละค่ะ จะอร่อยนะคะเราไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรเยอะมากเราใส่ไปทีเดียวในนี้เลยนะคะ อันนี้เดือดแล้ว เราจะใส่เนื้อไก่เลยนะคะ เนื้อไก่ก่อนนะคะ เนื้อไก่นะคะใส่ลงไป ค่ะสักพักนึงเราก็จะใส่ สับปะรดลงไปนะคะ สักพักใหญ่ๆนะคะเดี๋ยวเราจะได้เตรียม ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะอร่อยไม่อร่อยนะคะก็อยู่ที่ การปรุงรสนะ การปรุงรสการทำนะคะ ครัวเราจะมีสองที่นะคะตรงนี้ที่หรือว่าอยากทำตรงก็ไปตรงนู้นนะคะ แล้วปิดเลยนะคะปิดฝาดูน้ำให้เดือดแล้วเราก็ใส่สับปะรดไปนะคะ ใส่สับปะรดไปนะคะ เวลานะคะเพื่อนๆที่คอมเมนต์มานะคะสมมติเป็นวันนี้นะคะ ก็จะไปคอมเมนต์นะคะวันพรุ่งนี้ให้ทุกคนเลยนะคะทุกคนเลยค่ะ วันนี้เรายังไม่คอมเมนต์นะคะเราไปคอมเมนต์พรุ่งนี้เพราะว่าถ้าเราคอมเมนต์ไปเลยนะคะซับจะหลุดหายนะคะเราก็เลยว่าทั้งของเพื่อนของเราหลุดเราก็เลยไปอีกวันรุ่งขึ้นแต่ว่า ก็ไปคอมเมนต์ทุกคนนะคะใครเข้ามาก็คอมเมนต์หมดนะคะเรา จะตั้งนะคะคอมเอาไว้นะคะเพราะว่าวันรุ่งขึ้นเราก็จะคอมเมนต์เลยเรียงว่าของใครของใครมีโฆษณาหรืออะไรเนี่ยเราก็จะดูโฆษณาไปด้วยนะคะทำงานบ้านไปด้วยแล้วก็ดูโฆษณาดูคลิปของเพื่อนไปด้วยนะคะที่คอมเมนต์มาให้นะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนด้วยนะคะที่คอมเมนต์มาให้นะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะ นี่เราก็จะใส่นี่ค่ะสับปะรดที่ซื้อเจ้านี้ก็ พอใช้ได้นะคะ สับปะรดซื้อมาพอใช้ได้นะคะ ปอกไปปอกมาปอกเอานิ้วตัวเอง เป็นแผลนิดหน่อย มันจะออกหวานๆนะคะ พอดีพอดี พอดีพอดีนะคะต้ม ตอนนี้ก็จะมีกับข้าวมาขายนะคะช่วงเย็นๆเนี่ย มีกับข้าวมาขายแต่เราไม่ชอบซื้อชอบทำทานเองมากกว่า มันมาทานแบบนี้ไงมันไม่ถูกปากเลยมันก็ไม่อร่อย เคยซื้อหนหนึ่งก็เลยซื้อแค่หนนั้นหนเดียวนะคะก็ไม่ซื้ออีกเลย มันรสชาติเขาไงก็ไม่รู้อ่ะ นี่ค่ะ ทำเองกินนะสบายใจกว่านะคะ จะชอบรสไหนจะปรุงรสไหนก็ปรุงเข้าไปตรงนี้เลย ตอนเย็นๆเขาจะมีเขามาขายนะคะเดี๋ยวให้เดือดอีกหน่อยนะคะเราก็จะเพราะว่าสับปะรดเราว่าทับต้มไปแล้วนะคะเอาน้ำออกเขาสุกแล้วเดี๋ยวให้น้ำเขาเดือดในนี้ก่อนนะคะแล้วก็เราปิดแก๊สแล้วก็ตัก นี่ค่ะจะเริ่มเดือดแล้วนะคะให้เดือดอีกนิดนึงนะคะให้น้ำความหวานของสับปะรดนะคะเข้าถึงกันนะคะเข้าถึงกับน้ำซุปนะคะน้ำที่น้ำต้มจืดน่ะจะเรียกน้ำต้มจืดนะคะหรือน้ำซุปก็ได้นะ อันนี้ค่ะเดือดแล้วนะคะเดือดแล้วนะเดี๋ยวเราค่อยเปิด มีวิตามินด้วยนะคะ ทานสับปะรดก็มีวิตามินด้วยนะคะ เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วเดือดมากๆนะคะ แล้วเราก็จะตักแล้วก็จะปิดแก๊สเลยจ้ะ ตักได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหม สับปะรดทั้งนั้นเลยเนี่ย ออกตาไม่หมดไม่เป็นไร ค่ะปิดแก๊สเลยนะคะ เราก็ตักมาเลยนะคะหั่นชิ้นอย่าเล็กนะคะเอาพอดีพอดี นี่ซุปเรา มีตานิดหน่อยมองไม่เห็น คนแก่ก็อย่างนี้แหละค่ะ มองไม่ชัด ขนาดนิ้วตัวเองนี่ยังไปถึงอันนี้ตัวเองเลย แหมอุตส่าห์สีตาแล้วนะใส่แว่นไงสีตา อันนี้อร่อยนะคะ ซุปหวานหวาน นี่ รสชาติกลมกล่อมเลยจ้า ไม่ต้องกลัวน้ำซุปเรา สุดยอดสุดยอดอาหารเลย นี่ค่ะเห็นไหม นี่ เอาน้ำสักหน่อยนึงนะคะ เอาไก่ขึ้นโตๆสับปะรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้มจืดนะคะต้มจืดไก่หมูสับปะรดนะคะรส กลมกล่อมหวานหวานนะคะหวานนะคะ หวานอร่อยค่ะน้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเฉพาะโรคโควิดนะคะก็ขอให้แคล้วคลาดค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ